Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเรา OMC Oh My God นะครับครับผมวันนี้เป็นเจ้า Future Card นะครับสำหรับกล่องของดูของใหม่นะครับในกล่อง STD02 นะครับเป็นสายของ Star Dragon World นะครับของ deck ใหม่นะครับตัวนี้มันก็จะออกแนวเป็นมังกรแบบ มังกร รุ้งๆนิดนึง skill มันจะดูแบบ หรูหราขึ้นนะครับดูมีความเทคโนโลยีจัดจ้านมากขึ้น ก็สำหรับกิมมิคในการเล่นในยุคแรกนะครับในยุคที่ดีเนี่ยมันจะเป็นการจัดบอร์ดนะครับมันจะเป็นการแบบเลือก monster ตัวนี้ มันจะเหมือนว่ามันจะเมื่ออยากให้ skill มันใช้ได้เต็มที่นะครับมันจะต้องจัดบอร์ดตามที่ตัว skill มันกำหนดไว้อย่างท่า Galaxy F ก็จะเป็นท่าแรกที่มันกำหนดมาให้นะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนจะพูดถึง Galaxy F เราจะพูดถึง monster ตัวแรกของเราก่อนนะครับการหน้ากล่องจะเป็น อันนี้ก็จะเป็นชื่อตามที่เขาพิมพ์มาในช่วงแรกนะครับผมยังไม่มีการออกมาอย่างเป็นทางการนะครับปีกแห่งรุ้งคลอส แอสโทโลเกียนะครับผมเป็น monster size 2พลังตี 6,000 พลังป้องกัน 5,000 มี2 critical นะครับ cast cost call cost นะครับจ่าย1 gauge นำการ์ดใบสุดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะครับแล้วก็มี skill Galaxy F นะครับผมหากเรามีเผ่า Astro Dragon นะครับผมในช่องกลางและช่องขวานะครับผมและเราสวมใส่ไอเทม Astro Dragon อยู่นะครับการ์ดทุกใบในสนามของเราจะรับ power บวก 1,000 และการ์ดใบนี้มี skill Double Attack แล้วก็ Soulguard ด้วยนะครับผม เราจะขอใช้เผ่าที่เราจะพูดถึงนี้ว่าเป็น Astro Dragon ก่อนนะครับเพื่อจะให้ไม่เกิดดราม่าแล้วก็เป็นการเรียกอย่างตามของญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ กิมมิคของมันเนี่ยครับผมสำหรับ Star Dragon World เนี่ยจะเป็นการจัดบอร์ดให้ได้ตามเงื่อนไขของมันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็มันบอกว่าเราต้องมี monster ในช่องกลางและช่องขวาและเราต้องสวมใส่ไอเทมอยู่ด้วยนะครับผมก็คือเราต้องมี3จุดก็คือ monster กลางไอเทมแล้วก็ monster ทางด้านขวานะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นบอร์ดที่มันต้องการให้เราจัดนะครับเพื่อทำให้เกิดท่า Galaxy F นะครับตามที่มันกำหนดนะครับผม โอเคใบนี้ เป็นใบหน้ากล่องเป็น buddy ของตัวละครนะครับผม ต่อไป มังกร ยุทธทำนายเบนนะครับผมตัวนี้เป็น monster size 2พลังตี 6,000 พลังป้องกัน 2,000 มี2 critical นะครับผม เมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จนำการ์ดใบสุดเข้าสู่ช่อง gauge และได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วยมี skill Double Attack นะครับตัวนี้เป็น monster ที่มี skill ง่ายๆเลยแต่ว่าเก่งนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นมังกรทำนายพิทักษ์ แคนตอนนะครับมีเป็น monster size 2พลังโจมตี 5,000 พลังป้องกัน 6,000 มี2 critical call cost จ่าย1 gauge นำการ์ดใบสุดเข้าสู่ soul การนี้นะครับผมเมื่อการนี้เข้าสู่ช่องกลางหากเราสวมใส่ไอเทมอยู่จั่วการ์ด1ใบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งอย่างที่เราเห็นง่ายๆจากการ์ดของสาย Astro Dragon ก็คือมันจะกำหนดช่องที่ควรจะวาง monster ตัวนี้เลยเช่นถ้าเราวางตัวนี้ในช่องกลางแล้วเราสวมใส่ไอเทมอยู่เราจะได้จั่วนะครับมันก็จะเป็นการทำ combo เพื่อทำให้เกิด สิ่งต่างๆนะครับ แต่ว่ากิมมิคของมันก็คือเราต้องวางให้ตรงช่องว่ามัน
อ๋อ
ครับผมใบต่อไปมังกร ยุทธทำนายเพลเลตนะครับผมการนี้ถ้าอยู่ในช่องซ้ายนะครับผมจะได้1 critical นะครับผมแล้วก็ได้รับ penetrate นะครับผมก็คือถ้าวางในช่องซ้ายก็จะได้รับ skill ต่างๆ ได้ penetrate ได้ critical นะครับเป็น monster size 1 6,000ครับป้องกัน 1,000 มี1 critical ครับผมเจ้านี่นะ ต่อไปนะครับเป็นมังกร ดาราปกครองฟาวเทนนะครับ monster size 1พลังโจมตี 5,000 พลังป้องกัน 1,000 มี2 critical นะครับผม call cost จ่าย1 gauge นะครับ เมื่อ เราก็เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะครับ นำ item แอสโทรากอน1ใบนะครับ จาก drop zone ของเราขึ้นมือครับผมเจ้านี่เป็นการหาของที่ item ที่เราตก drop จากการไล่ gauge นู่นนี่นั่นไปนะครับ เอาขึ้นมือเพื่อสวมใส่ในการเล่นนะครับผม ใบต่อไป มังกรยุทธทำนายซิเนสเตอร์นะครับ หรือซินิสเตอร์ monster size 1พลังโจมตี 5,000 พลังป้องกัน 1,000 มี2 critical นะครับ เมื่อการนี้โจมตีหากการนี้อยู่ในช่องซ้ายนะครับทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบนะครับ การนี้นะครับก็คือถ้ามันอยู่ในช่องซ้าย skill ก็จะติดนะครับผมก็ เป็นการกำหนดช่องนะครับ ว่าตัวนี้มันควรอยู่ในช่องซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดช่องในการ วางต่างๆนะครับ ผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็น monster วานิลาเลยเป็น monster size อะไรครับเนี่ย
โซนครับ
เป็น monster size 0นะครับพลังโจมตี 2,000 พลังป้องกัน 1,000 มี2 critical นะครับผม มังกรทำนายโคทิสนะครับ ใบต่อไป หน้าตาขึงขังมังกรทำนาย บาริเลตนะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหากเรามี แอสโทรดากอนใบอื่นอยู่นะครับ ได้ gauge 1 gauge นะ เป็นพลังโจมตี 2,000 มี1 critical นะครับ ตัวนี้ลงมาง่ายๆเลยได้ gauge เพิ่ม และใบต่อไปเป็นเวทนะครับผมคำประกาศพยากรณ์รายการนี้เมื่อเรามีแอสโทรดากอนในสนามนะครับ cast cost จ่าย2 gauge นะครับผมได้รับพลังชีวิต1หน่วยและจั่วการ์ด2ใบนะครับผมเราสามารถใช้ skill ของการนี้ได้แค่1ครั้งใน1 turn นะครับผมก็เป็นการเวทอีกใบหนึ่งที่ควรจะมีติดไว้ในช่วงแรกนะครับ ก็ได้จั่ว2ด้วยและได้รับพลังชีวิต1หน่วยนะครับผม ไปต่อไปเป็น จดหมายเวียนศึกทำนายพิทักษ์รักษานะครับผมเป็นการเวทมนต์เป็นการเสริมพลังนะครับผมมี skill counter นะครับเลือกแอสโทรดากอนที่กำลังต่อสู้อยู่1ใบนะครับผมจนจบ turn จนจบการต่อสู้นี้นะครับ การนั้นได้รับ power 2 3,000 defense 3,000 ได้รับ skill counter attack นะครับ ก็จะคล้ายๆของเจ้ากาเกนทัวร์ในบล็อก TD01 นะครับผม ต่อไปเป็น จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายเสริมพลังนะครับผมการนี้ก็จะเป็นการ์ดชาร์จแล้วก็เสริมพลังนะครับผมเป็นการเคาน์เตอร์นำการ์ดบนใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge 2ใบนะครับและจบ turn นี้นะครับการ์ดทุกใบในสนามของเราได้รับพลังโจมตีเพิ่ม 3,000 นะครับ
โอ้โห
การนี้เก่งนะครับผมควรจะมีติดไว้เลยการนี้สำหรับคนที่เล่นสาย Astro Dragon อยากเล่นเป็น deck หลักนะครับผมก็ควรจะมีไว้ นะครับต่อไปก็จะเป็น March Barrier นะครับก็เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตียกเลิกนะครับถ้าไม่ได้เป็นการ link attack นะครับผม แล้วไปต่อไปเป็น item นะครับผมเครื่องทำนาย Star Pendulum นะครับจ่ายพลังชีวิต 1 หน่วยนะครับเป็นการ equip cost นะครับผมเมื่อการนี้มันสามารถโจมตีได้แม้เรามี monster ในช่องกลางนะครับผมมันต้อง monster ในช่องกลางของเราเนี่ยมันต้องเป็น Astro Dragon นะมันถึงจะตีได้นะครับถ้าเป็น monster เผ่าอื่นเป็น Prism Dragon เป็น Neo Dragon จะตีไม่ได้นะครับต้องเป็น Astro Dragon สายให้มันตรงกับมันด้วยนะครับ แล้วก็ใบต่อไปใบนี้ เครื่องทำนายอาคาน่านะครับ จ่าย1 gauge จ่าย เลือด1นะครับใน Equip Cost มันเราโจมตีได้เมื่อมี Astro Dragon ในช่องกลางนะครับผมมันสามารถโจมตีได้เมื่อมี Astro Dragon ในขวางมันด้วยนะครับ เมื่อการนี้โจมตีถ้าเรามี Astro Dragon ในช่องกลางและช่องขวานะครับผมทำลาย monster ภาษาคู่แข่ง1ใบนะครับมันก็ถ้าการนี้ใส่ในการจัดท่าGalaxy F ของเจ้าตัวหน้ากล่องนะครับมันก็จะทำให้เรายิงมอนในฝ่ายฟรีๆอีก1ตัวด้วยนะครับผมก็ ทำให้เราจัดบอร์ดได้ง่ายขึ้นนะครับในการบุกเขาในการจัด Galaxy F ตบเขานะครับก็ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการ์ด Impact นะครับของใน TD มันจะเป็นการ์ด ที่มีชื่อว่า Shining Tri Star นะครับผม เมื่อพลังชีวิตคู่แข่งมี3หน่วยหรือต่ำกว่าแล้วเรามี Monster Astro Dragon ในช่องกลางและช่องซ้ายนะครับเราสวมใส่ item อยู่นะครับผมจ่าย2 gauge นะครับสร้างความเสียหาย3หน่วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นเน้นการจัดบอร์ดเหมือนเดิมให้ตรงตามเงื่อนไขและยิง life เขานะครับ
อืม
ก็จะเป็นหลักๆของมันก็จะเป็นการจัดบอร์ดให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับก็มันจะ จริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับเล่นยากมากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีการเล่นจนชำนาญนิดนึงเราจะได้รู้ว่ามันควรจัดบอร์ดยังไงนะครับสำหรับสายนี้นะครับของเสริมมันก็จะออกใน T ด้วยนะ ใน BT ด้วยนะครับเราก็ไปดูกันเดี๋ยวเราก็จะรอของใกล้ๆออกเราก็จะมาบอกกันว่าของที่น่าใช้น่ามีใน TD มีอะไรใน BT มีอะไรกันบ้างนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปของ Astro Dragon วันนี้นะครับผมก็
ครับขอขอบคุณด้วยนะครับ คนที่ทำ รูปออกมาให้เราดูนะครับ โอเค
ครับผมสำหรับ ทุกคนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา OMC Oh My God ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณคร
ครัับ
บ